สวัสดีครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าจากร้าน EV Dragon นะครับ วันนี้เช่นเดิมครับ กลับมาพบกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าสไตล์คลาสสิกล้อโต จากร้าน EV Dragon เช่นเดิมครับผม วันนี้เราพามาพบกับสกูตเตอร์มาใหม่ของทางร้านนะครับ ตอนนี้เรามีสินค้าพร้อมจำหน่ายรุ่นล้อโต หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวมอเตอร์อยู่สองสีนะครับ มีสีเหลืองและก็สีแดงนะครับ สินค้าใหม่เพิ่งประกอบเสร็จใหม่ๆนะครับ โชว์อยู่ที่ร้าน EV Dragon เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป็นล้อโตทั้งหน้าและหลังนะครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวรถโดยรวมกันก่อนนะครับ ล้อโตนะครับ ตัวนี้นั่งได้สองคนนะครับ เบาะซ้อนมีพนักพิง เบาะซ้อนไม่ต้องกลัวร่วงนะครับ เพราะว่ารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้แรงนะครับ มีพนักพิงไว้เรียบร้อยสำหรับคนซ้อนนะครับ ตรงเบาะซ้อนก็สามารถเป็นเก็บของได้นะครับ ไว้ใส่ที่ชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จแบตในนี้ก็ได้นะครับครับ มีไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวครับ อันนี้ก็เป็นที่วางเท้าคนซ้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพาดูโดยรอบของตัวรถก่อนนะครับ ข้างหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี สไตล์คลาสสิกทรงกลมมีแต่นะครับ เรียบร้อย ล้อโตขี่ไปไหนก็เท่ครับน่ารัก สีแดงแล้วขี่ไปแล้วเตะสายตาคนรอบข้างครับผม มีคนมองแน่นอนขี่ รถสกูตเตอร์สไตล์แบบนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับ ตัวเบรกที่เป็น ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นระบบ น้ำมัน เป็นระบบน้ำมัน นะครับเดี๋ยวพามาดูดิสเบรกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ดิสเบรกด้านหลัง ครับ อันนี้ดิสเบรกด้านหน้านะครับผม เป็นระบบ น้ำมันครับผม สวยงาม ตัวนี้เปิดปิดด้วยรีโมท ก็ได้นะครับ โอเคเปิดปิดด้วยรีโมทก็ได้นะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟหน้า นะครับ หรือว่าเปิดปิดด้วยปุ่ม นะครับอันนี้ผมกดปิดก็ได้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวกดเปิดด้วยปุ่มก็ได้ครับ โอเค นะครับเปิดด้วยปุ่มปิดด้วยรีโมทก็ได้ครับ โอเคแล้วก็เปิดด้วยรีโมทโอเค นะครับเดี๋ยวนี้มีระบบ สั่งเปิดปิดด้วยรีโมทมาแล้วนะครับรถไฟฟ้าปัจจุบัน นะครับ สวยๆครับ ล้อโตสวยงามครับ สีเหลือง ก็หล่อนะครับ เหมือนกันทุกประการครับ สีเหลืองสวยๆ นะครับเราเปรียบเทียบกันระหว่างสีแดงกับสีเหลืองดูนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ฮาว ระยะทางก็ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง จริงๆแล้วรุ่นนี้สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ ครับตัวนี้คือตัวแบตเตอรี่ของเขาอะนะครับ หนึ่ง หนึ่งก้อนหนึ่งโมดูลอยู่ในนี้คือหกสิบโวลต์สิบสองแอมป์ฮาว แล้วก็สามารถใส่ตรงนี้เพิ่มเติม ครับใส่ตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกก้อนหนึ่ง ก็สามารถทำให้เราขี่ได้ไกลขึ้นอีก ห้าสิบกิโลเกือบร้อยกิโลนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลขึ้น เพียงแค่เราเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป ครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับใช้ได้นาน อายุการใช้งานก็เกิน หนึ่งพัน cycle ความหมายคือว่าเราชาร์จ แล้วเอาไปใช้งานก็คือ discharge แล้วกลับมาชาร์จใหม่ก็คือนับหนึ่ง cycle ปกติแล้วปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเราคงไม่ได้ชาร์จทุกวัน นะครับถ้า หนึ่งพัน cycle ก็ต้องมี สามสี่ ปีครับผม ถึงแบตจะเสื่อมหรือ เสียตามกาลเวลา แบตลิเธียมมันค่อนข้างทนครับน้ำหนักเบาใช้งานได้ ใช้งานได้ไกล โอเคครับสามารถมาดูเพิ่มเติมที่ร้าน EV Dragon ได้นะครับ นะครับผ่านมาแถวราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีก็แวะมาดูสกูตเตอร์ไฟฟ้าสวยๆ สไตล์คลาสสิก แล้วก็สไตล์ต่างๆจากทางร้าน EV Dragon ได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, shop.